สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เที่ยวทิพย์นะคะ เที่ยวไม่ได้ก
ทิปเอาค่ะ
็ วันนี้อีกครั้งที่เมซงเบลอค่ะ และเจ้าของนะคะพี่มูนะคะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาอีกครั้ง เดี๋ยววันนี้มีอาหารพิเศษ วันนี้เตรียมเมนูไปแล้วใช่ไหมคะ
เตรียมไว้บ้างค่ะ
อ่าแล้วก็วันนี้มีลูกค้าด้วย ไปค่ะพี่มู
ใช่ค่ะไปค่ะ
เชิญค่ะลุกสิคะ
ลุกค่ะ
อ่ะ
อ่ะ
สารภาพก่อนเลยทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากเพราะว่าลูกค้าเข้า
อืม
แล้วก็โทรบอกพี่มูว่าพี่มูลูกค้าเข้าช่วยหน่อยเพราะลูกค้าเกี่ยวกับฝรั่งเศส ปกติลูกค้าเข้าต้องเป็นแบบเป็น product เป็นสินค้าเป็นต่างๆ service
แล้วคราวนี้เป็นอะไรคะ
ภาพยนตร์ค่ะ
อุ๊ย เก๋
ภาพยนตร์เรื่อง NotreDameonFire นี่คือชื่อหนัง
เก๋เนาะ
เออแล้วเขาติดต่อมาแบบอยากให้เราทำอะไรคะอยากให้ช่วยโปรโมทหนังบอกได้ หลังโปรโมทเสร็จอะชาวช่องพี่จะไปดูแบบถล่มโรงเออ
เออ
สองคนถ้วน
<laughs> ฉันกับเธอ
จะมีหนังเรื่อง NotreDameonFire ซึ่งเขาจะสร้างจากเหตุการณ์จริง
อ่ะที่โบสถ์ไฟไหม้
เมื่อ ใช่บทนอเทอร์ดามไฟไหม้ทีนี้เนี่ยเขาก็จะเอาเรื่องนี้แหละมาสร้างเป็นหนังอ่าโดยเขาค้นพบว่าจริงๆแล้วในความจริงอ่ะวันที่เกิดเหตุอ่ะมันมีเรื่องเกิดขึ้น
อืม หรอ
ก็คือว่าหัวหน้าปงปิเย่อะหัวหน้าของเขาเรียกอะไรอ่ะนักผจญเพลิง
นักนักผจญเพลิงแต่เราชอบผจญนักผจญเพลิงอีกทีหนึ่ง
เออเขาเรียกอย่างนี้นะแต่จริงจริงจริง เล่าสิ
อ่ะก็คือก็คือจริงๆแล้วเนี่ยคนปารีสนะคะคนฝรั่งเศสอะไรอย่างเงี้ยเวลามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นในบ้านความแบบหมาหายเออไฟช็อตประตูล็อกเปิดไม่ได้นู่นนี่นั่นอะไรเขาจะไม่โทรหาตำรวจเขาจะโทรหาปมปีเย
เออ ปงปิเย่แต่ละเขตก็จะมีปงปิเย่ไม่เหมือนกัน
อ่าเป็นสถานีของเขา
เออเอาเหรอ
แล้วส่วนใหญ่จะหน้าตาด
อย่าส่วนใหี ญ่เลยค่ะส่วนทั้งหมดเลยค่ะเพราะปลายปีจะมีการขายปฏิทินแบบยี่สิบยูโรอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ่า เออเออเออเขาก็จะจับแบบตัวท็อปของขององค์การองค์กรนั้นมาแก้ผ้านิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เอ อ นี่สะสม
จริงเหรอมีทุกปีเลยเหรอคะเธอสะสมมันตั้งปีไหนเธอบอกอายุฉันมา
เออ มีทุกปีค่ะ เดี๋ยวเอามาให้ดูสะสมเก็บไว้เพราะแบบมันก็ไม่แพงอะเนาะก็ช่วยเหลือ
อ่าอ่าอ่าช่วยเหลือ
ช่วยเหลือนิดนึง
ข้าราชการที่ดีของฝรั่งเศสนะคะเป็นราชการค่ะเป็น
เขาเป็นข้าราชการไหมอ่ะ
fonctionnaire ชนิดหนึ่ง
อ๋อนั่นแหละแต่ว่าไอ้เรื่อง
อืม
NotreDameonFire เนี่ยมันเกิดจากว่าหัวหน้าปงปิเย่อะ
อ่า เออ
นางเพิ่งมารับหน้าที่ใหม่และนางไม่รู้จักเลยว่าในนอเทรดามอ่ะมันมีส่วนที่เรียกว่าอะไรบ้างมันมีชื่อเรียกหมดเลยแต่ละส่วนแต่ว่าตัวเองมารับหน้าที่ใหม่ในวันที่ระบบเตือนสัญญาณไฟไหม้อ่ะ
อืม เออระบบเตือนภัย อืม
มันไม่ทำงาน
อ๋อ
ทุกอย่างมันก็เลยเกิดอย่างที่เห็นนี่แหละผู้กำกับไปเช็คแล้วว่ามันมีเรื่องจริง
เออ อืม
เขาก็เลยเอาพล็อตเนี้ยมาแต่งให้มันเป็นเป็นหนังฉะนั้นนะคะก็ชวนทุกคนไปดูกันนะคะเรื่อง
อืม ไปค่ะ
NotreDameonFire วันที่
Fire
สิบสี่ กรกฎาคมนี้
เฮ้ยวันชาติปะ
วันชา
อ้ายวันตีคุกบาสตีล
ติ อ่ะวันนี้ก็เลยบอกพี่มูว่าพี่มูขออาหารที่เกี่ยวข้องกับนอเทรดามค่ะ
เออได้ค่ะโอ้ยขอบคุณค่ะ
ได้ได้ได้นี่คืออาหารที่เกี่ยวข้องกับนอเทรดามนะคะอย่างแรกเลยน้ำเปล่า
น้ำเปล่าเพราะว่าไฟไหม้ต้องใช้น้ำดับเท่านั้นนะคะ
ชอบที่เข้ามาในจังหวะนี้
ความเป็นเรื่องที่
แล้วนางก็บอกว่าจะเตรียมอาหารที่เกี่ยวกับนอตรดามให้ อย่างแรกสุดเลยน้ำเปล่าเพราะว่าน้ำเปล่าน้ำเอาไว้ดับไฟนะคะ
น้ำเปล่านะคะ เอาไว้ดับไฟ วันนี้ได้เตรียมอาหารที่เกี่ยวข้องกับโนเทอร์ดามนะคะตามโจทย์ที่น้องให้ไว้
ค่ะ
ก็คือไก่อบ ทั้งตัวซอสเบือกบลอง
ทำไมถึงเป็นไก่
เพราะว่าบนยอดของโนเทอร์ดามมีรูปปั้นไก่อยู่ เนียนปะ <laughs> ไปเรื่อยปะ
ทำไมแถ
ตีโจทย์แบบแถๆอะ <laughs> แต่ได้ก็คือว่าจริงๆแล้วไก่เนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของประเทศ
อ่ะ เอาแต่ได้นะอันนี้ เอ
ไก่ตัวผู้นะเออ
อ ก็คือก็คือไอ้ไก่ที่ว่าเนี่ยหมายถึงว่ายอดของนอตรดามมันมีไก่ตัวนี้อยู่ใช่ไหม
อ่า ถูกก็เหมือนเป็นไก่ตรงนี้เฝ้ามองเมืองอยู่ตลอดเวลา
มันตกลงมานะ
ตกลงมาเหรอ
เพราะว่าไอ้วันที่ไฟไหม้อ่ะ
อ่า
มันไหม้หลังคา แล้วส่วนที่อยู่ตรงกลางมันที่เรียกว่าแฟลช
เออ อ่า
มันจะเป็นเสาแหลมอย่างนี้นะฮะไอ้ทั้งหมดอ่ะพังหมดเลยฉะนั้นไอ้สิ่งที่อยู่บนยอดทั้งหมดอ่ะ
ร่วงลงมาหมด
ร่วงมาหมดเลยแต่ไอ้ไก่เนี่ยมันสภาพยังดีอยู่
แต่ในไก่มันมีอีนั่นปะ
มี relics อะเขาเรียกว่าอะไรอะอัฐิอะ
อัฐิของนักบุญ
ของนักบุญแชนเวียฟ
อ่า
เอออยู่ในนั้นเพราะนักบุญแชนเวียฟเป็นนักบุญอุปถัมภ์กรุงปารีส
ไก่ก็เลยปลอดภัยตอนแล้วตอนนี้ไก่ไปอยู่ไหนมันตกลงมาคนไปอุ้ม
เขาไปเก็บไว้ที่ Cité de l'Architecture
De l'architecture โอเค
ไอ้ตรงข้างๆโทคาเดโรไอ้ตรง
โอเค
ขอบขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อ่ะพูดถึงไก่เป็ดมา
นำเสนอไก่ไปก่อนแต่สิ่งที่มาแต่แรกคือเป็ดค่ะ
นะคะ ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อันนี้คือดักกงฟรีนะคะพี่รู้สึกว่าอ่าโนเทอร์ดามก็คือสัญลักษณ์ของปารีส
คอ
เวลาพี่ไปปารีสอะถ้าไปแวะคาเฟ่ไหนก็จะมี duck confit ทุกที่ ทีเนี้ยสมัยก่อนนะคะ เรายังไม่มีตู้เย็น มันก็ต้องหาวิธีถนอมอาหารอะไรอย่างเงี้ยทีนี้คนฝรั่งเศสเขาก็เลยใช้วิธีเอาขาเป็ดเนี่ยไปเคี่ยวกับเกลือคือเอาเกลือพอก
ไปเคี่ยวเหรอไปเคี่ยวป่ะ
ใช้วิธีเคี่ยวเคี่ยว C U R E เคี่ยว
อ๋อเคี่ยวโอเค
เออทำให้มันทำให้มันเหมือนแบบถนอมอาหารนะว่างั้นเถอะด้วยเกลือทีเนี้ยก็ก็พอกพอกหนังไว้นู่นนี่นั่นยี่สิบสี่ชั่วโมงการขั้นตอนเนี้ยทำให้หนังแห้งพอน้ำอยู่ในร่างกายน้อยจุลินทรีย์ก็อยู่ไม่ได้พอจุลินทรีย์อยู่ไม่ได้ก็ไม่เน่า
อ่า อ๋อ
นี่คือหลักการของการใช้เกลือ
เหมือนเวลาทำแฮมทำอะไรอย่างงี้ไหมใช้เกลือ
ถูกต้องแซลมอนลมควันนู่นนี่นั่นใช้เกลือ
อ่าแต่ว่าอันนี้ที่เห็นเนี่ยมันต้องเอาไปทอด
ต้องเอาไปทอดอีก
คือเอาใหม่อ่ะอย่างแรกคือ
คือการเคี่ยวด้วยเกลือ
เคี่ยวด้วยเกลือ
ค่ะถนอมอาหารด้วยเกลือยี่สิบสี่ชั่วโมง
เสร็จปุ๊บเอาไปตุ๋น
เสร็จปุ๊บเอาไปตุ๋นในน้ำมันของมันเองน้ำมันเป็ด
น้ำมัน อ่า
นะคะเสร็จแล้วก็หลายชั่วโมงจนเนื้อมันเริ่มเปื่อยขนาดเนี้ยเราก็เอาออกมาแล้วพักให้เย็นสนิทไอ้พวกเจลาตินหรือว่าคอลลาเจนในร่างกายของเป็ดเองอะค่ะมันจะหล่อเลี้ยงเนื้อที่มันจริงๆมันจะกำลังสลายร่างร่างที่กำลังจะแตกดับอะมันจะกรอบกลับเข้ามาใหม่เหมือนตอนที่นพพรมาเยี่ยมคุณหญิงกิรติ คุณหญิงกิรติก็ให้ให้น้องสาวเหมือนเธอแต่งหน้าให้ฉันทีฉันจะเจอผู้ชาย
มีแรงมีแรงลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
มีแรงลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเออรวบรวมตัวเองขึ้นมาอีกครั้งเป็นก้อนเมื่อนั้นน่ะเราก็เอาไปทอดได้
กูชอบที่ดักดักกงฟรีไปออกคุณหญิงกีรติได้จนได้อะ
คุณหญิงกิรติ ถูก ทีเนี้ยเออเวลาไปปารีสอะค่ะแทบทุกคาเฟ่เนี่ยมันจะมี duck confit ขายเนี่ยเห็นไหมมันยุ่ยเป็นเส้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 นหนูเห็นไหม
อืมค่ะ
เออมันจะมีทุกแทบทุกร้านเนี่ยมี duck confit ขายสำหรับพี่เนี่ยพี่มีความเป็นแบบลึกๆเนี่ยมี
ค่ะ
inner จีนเพราะโตมากับหนังฮ่องกงหลินชิงเสียอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่าดิฉันก็ทำซอสขิง
เออเออเออ อ๋อ
แต่ตอนแรกทำเป็น brown sauce ธรรมดาแบบนี้
ค่ะ
อ่าพี่ก็รู้สึกว่ามันก็เลี่ยนๆร้านไหนก็คงทำได้ดิฉันในฐานะเป็น pastry chef ทำแยมขิงกินด้วย
เพราะเราเป็นคนถนัดเรื่องอะไรเรื่องอาหารของหวาน
เพราะเราเป็นคนเรื่องของหวานทีนี้แยม
ฉะนั้นที่เห็นอยู่เป็นเส้นๆนี่คือขิงนะคะ
ขิงค่ะแยมขิงค่ะขิง marmalade
กับขิงเลย
พวกนี้มันมีรสหวานส่วนตัวลึกๆอยู่ หนูต้องลองชิม เป็นไง
เออว่ะเข้าอ่ะ
เนาะแล้วตัดเลี่ยนทุกอย่างสดใสขึ้นมาเลย
รู้ได้ไงอ่ะว่ามันจะเข้าอ่ะ
เดาเอา เดาเอา ไก่ก็มา
ขอบคุณค่ะอุ้ยวันนี้แบบเป็ดไก่
เป็ดไก่
เมื่อวานเป็นวันวันไหว้หรือเปล่า
เนี่ยอันนี้คือเลียนแบบยุคก่อนเอ่อก่อนการแพทย์เจริญพวกเอ่อ nobility อะค่ะพวกชนชั้นสูงฝรั่งเศสก็คือ
ค่ะ
รุ่มรวยชอบกินเป็ดกินไก่นู่นนั่นส่วนใหญ่จะเป็นเกาตอนแก่
เดี๋ยวนะพี่มูมันคือทั้งตัว
<laughs> น้อง
นี่คือทั้งตัว คือเมนูนี้เอาใหม่เมื่อกี้เป็นเป็ด
อันนี้เป็นเป็ด duck confit นะคะอันนี้คือไก่
ต่อด้วยไก่
poulet d'été
อ๋อแบบว่าไก่ summer อย่างเงี้ยอ๋อ
summer ใช่กินกับซอส beurre blanc นะคะ
อื มแบบ poulet d'été été แปลว่าฤดูร้อน
été แปลว่าฤดูร้อน
ไหนตั้งชื่อสิ
เธอตั้งชื่อว่าอะไร
อ่า ระกาคิมหัน
เออละกาคิมหัน
คิมหันตรกา
อะคิมหันตารกา
ได้ไหม
ได้ลิเกลิเกนิดนึงแต่ได้ ได้เหมาะกับร้านเราเหมาะกับร้านเรามีความเป็นกระเทยกระเทยชอบเล่นคำ
เราพี่ เป็นลิเกแต่ลิเกยอยักษ์กะลันนะ
อ่าลิเก ไม่เธอจินตนาการนี่คือสิ่งที่ตกลงมาจากยอดโนเทอร์ดามวันนั้นแล้วคนก็ไปอุ้ม แต่ฉันว่าตัวเนี้ยคนจะไม่เอาไปฝากไว้ที่พิพิธภัณฑ์เขาจะเอาไปกิน แกไก่ตกลงมาไก่ตกลงมาเนี่ย
โอ้ยแล้วมันคือทั้งตัวแบบเป็น
ทั้งตัว
แต่เป็นไซส์ที่กำลัง
แต่เป็นไซส์ตัวเล
กำลังอ่ากำลังดีเป็นไซส์เล็ก
็ก แล้วก็เป็นเป็นเขาเรียกไก่ free range ก็คือเลี้ยงให้เขาวิ่งเล่นมีความสุขได้ในระหว่างระหว่างที่ยังมีชีวิตอยู่ก่อนจะเรียกว่าเชือดหนูหนูหนูมานี่มามาหาแม่ เนี่ย แล้วก็ส่งมาที่นี่
ที่พูดนี่คือไปทำมาเองทั้งหมดเลยอ๋อไม่ใช่ซึ่งจานนี้มีอยู่ในเมนูไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ทำไม่ลง มีค่ะมีมีตลอดไปฝรั่งเศสเนี่ยเขาเก่งเรื่องไก่อบเป็ดอบนู่นนี่นั่นเราก็อยากจะทำแต่ทีเนี้ยถ้ามันมาตัวใหญ่อะมันไม่มีใครสั่งเนี่ยทีเนี้ยก็ก็เลยคิดว่าเออเราเอา
อืม
baby chicken มาทำก็ละกันแล้วก็เทคนิคฝรั่งเศสก็คือยกหนังออกมายัดเนยเข้าไปเยอะๆแล้วพออบเสร็จมันจะนุ่ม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 
ยกหนังออกมาแล้วทำไมนะคะ
ยัดเนยเข้าไประหว่างหนังกับเนื้อยัดเนยกับเครื่องเทศเข้าไปยัดเข้าไป
อ๋อเน ย อื
ยัดเข้าไปอะไรเงี้ยยิ่งเนยเยอะเนื้อก็ยิ่งนุ่ม
ม อื
แล้วหนังก็กรอบ
มแล้วเสิร์ฟพร้อมกับ
เสิร์ฟ mashed potato แบบ Maison Bleue มีผักผัดนิดหน่อย แล้วก็ซอส beurre blanc ซึ่งทำจากเนยเหมือนกัน ฝรั่งเศสชอบเอาเลี่ยนตัดเลี่ยน เหมือนคมตัดคมหนังฮ่องกงอะคมตัดคมอันนี้เลี่ยนตัดเลี่ยน
ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเล่นตัดเลี่ยน
เออเลี่ยนตัดเลี่ยนแล้วหายเลี่ยน
beurre blanc beurre ที่ แปลว่าเนยเออ
beurre blanc beurre แปลว่าเนย blanc แปลว่าสีขาว เลมอนนิดนึง
กลิ่นแบบดีมากอ่ะ
มีเลมอน เดี๋ยวน้องชิมอกนะคะ พี่ชอบเช็คเช็คความนุ่มที่อกก่อน ถ้าอกนุ่ม ส่วนอื่นนิ่มหมด
เช็คก่อนดีกว่า ก็นุ่มนะ
เอ้ยนุ่มไหมคะ
ส่วนอื่นน่าจะนิ่มหมดแล้ว
อ้ายแสดงว่าตอนเธอไปทำนมมา เธอนวดดีใช่ไหมมันเลยนุ่มให้อ่ะ
เคยส่งรูปบีบนมอย่างเงี้ยให้ผู้ชายดูอ่ะ
เออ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 เขาชอบปะ
ไม่เป็นแบบผมสั้นอย่างนี้เลยนะแล้วส่งให้ผู้ชายดูก็จะเฮ้ยพี่พี่มีนมได้ไงบอกอ๋อกูอ้วนกูอ้วน
เออเออ แล้วผู้ชายว่าไง
<laughs> นี่นมกูอ้วน
ซอสนะคะ เดี๋ยวพี่ไว้ข้างๆเผื่อน้องไม่ชอบเยอะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ไก่ poulet d'été นะคะพร้อมด้วยซอส
ค่ะ
beurre blanc
อืมร้อนเนยขาว ดีไหม
อืมอืมโอ้ย
ดีปะ
ไก่นุ่มมากไก่นุ่มมากแล้วหนูชอบที่มันมีไอซอสเนี้ยมัน
เลมอน
มันไม่ได้เลี่ยนขนาดนั้นนะมันมีมันมีมันมีเลมอน
อืม
มันเลยแบบสดชื่นอ่ะ
ใช่
อ่ะหนูพูดเลยนะชื่ออะไรนะ poulet d'été
Poulet d'été
จะขายดี
เออ
รอบที่แล้วร้านแตกไปแล้วใช่ไหมคะ
ร้านแตกมาก
ขออภัยสำหรับใครที่มาแล้วจองไม่ได้หรืออะไรครับแต่ขอบคุณ
เออเออหรืออาหารช้าหรืออะไรอย่างเงี้ยต้องแบบ
ขอบคุณแทนจริงๆนะคะขอบพระคุณมากจริงๆดีใจเนาะชาวช่องมากันแล้วมาทักทายกันตลอดใช่ไหมคะ
ดีใจดีใจมากดีใจมาก ใช่มาทักทายตลอดค่ะ
แต่ว่าอาหารช้าจนคนในครัวลาออก
เธอลองจินตนาการแบบอยู่ดีๆออเดอร์ที่ปริ้นเข้าไปในครัวที่เด็กเสิร์ฟสั่งเข้าไปอ่ะติดปริ้นเข้าไปในครัวห้าสิบจานร้อยจานอย่างเงี้ยเป็นพี่พี่เข่าทรุดเหมือนกันนะ เห็นแล้วก็แบบ โอ้
ก็เลยเปลี่ยนในครัวใหม่เพราะว่าเขาไม่ไหว
ใช่ เขาไม่ไหว
แต่ตอนนี้เราพร้อมแล้ว
ตอนนี้เราพร้อมรับทุกอย่างค่ะ
แต่ตอนนี้มีหนึ่งคนแล้วที่นั่งยิ้มอยู่ข้างๆ
<laughs> หนูอยากรู้จักคำว่าเลี่ยนตัดเลี่ยนไหม
โอโซน
เออ เลี่ยนตัดเลี่ยน
โซนชิมอันนี้ชิมชิ้นนี้ชิมชิ้นนี้ซอสด้วยซอสด้วยเออ
ดีไหม
อร่อย
ดีป่ะ
เอาดีๆ
ซอสมันเปรี้ยว
หนูไม่ชอบหรอ
เออ
หนูไม่ชอบหรอ
มันมีมันมี
ๆไม่อร่อย
เปรี้ยวไม่ได้บูดนะมันเป็นเลมอนแก
เป็นเลมอนนะลูก
มันมันต่างมันต่างกัน
ดีเนาะ
อร่อย
สดชื่นเนาะ
เธอไปบังคับน้องเขาชมทำไม
ไม่เอาดีๆดีไหม
อร่อยอร่อย
<laughs>
จริงๆ
แล้วคือตัดภาพมาอีกทีอ่ะเราจะเห็นว่าบนจานอาหารนะคะเหลือแต่ซากแล้วค่ะเพราะว่าเราเราเรารู้สึกว่าทีมงานเราอยากให้ทีมเราได้กินด้วยก็เลยพักถ่ายแล้วก็แจกจ่ายก่อน
เหลือแต่ซาก แจกจ่าย แจกจ่าย
เป็นยังไง
ดีอ่ะ
เก็ตปะลูก
มันนุ่มมาก
สะโพกเก็บไว้ให้พี่ฟ้า
ซอสมันมีความแบบ เปรี้ยว เปรี้ยวๆอ่ะ
เซอร์ไพรส์กับซอสเนาะ
ใช่
ประทับใจไก่ poulet d'été มากเลยอ่ะโอ้ยอยากให้เห็นจังเลยว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่แบบหมัก
ดีปะนี่คือพวก เหล่าโรสแมรี่เหล่านู่นนี่นั่นก็เลยรู้ว่าเป็นไก่ตัวเมียไงเพราะฉันต้องยัดเข้าไปแล้วตัวผู้โครงมันจะใหญ่กว่านี้มันจะไม่มีแบบไซส์เนี้ย เขาถึงชอบกินไก่ตอนไงไก่ตอนคือไก่โครงของตัวผู้พอตอนปุ๊บเนี่ยไขมันสะสมเนื้อสะสมเท่าตัวเมียแต่ได้โครงของตัวผู้มันก็เลยแบบปุ๊บเงี้ย
ทุกอย่างที่เอาไปตอนอ่ะมันก็จะอ้วนขึ้นเหมือนกระเทยอ่ะเวลาที่
ถูกต้องเช่น วาย
ไม่จริงๆนะ
จริงเหรอ
ก็เลยเพื่อนเวลาเวลาแปลงอ่ะมันมีโอกาสที่จะแบบอ้วนขึ้นเยอะมาก
อ่าอ่าอ่า
เขาก็ต้อง
ก็ต้องระวัง
พยายามจัดการเรื่องอาหารให้ดีเคยสงสัยก็ถามมาเขาบอกว่าก็เหมือนหมูตอนอ่ะ
เออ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 หมูตอนไก่ตอน
ก็บอกอ๋อโอเค แต่พวกเราอ่ะไม่ตอนก็อ้วน
อืม ถูกถูกเพราะฉะนั้นอย่าจินตนาการว่าตอน นั่นคือไก่ที่ตกลงมา จากยอด ในวันนั้น
อืมแต่พูดจริงนะใครอยากไปดูไปดูได้นะคะที่
Cité de l'Architecture
ใช่ ซึ่งคราวที่แล้วต้องขอบคุณนักรบบุญมนัสนะ
อืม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 
เพราะว่านางพาไป
อ๋อเหรอ
คือวันนั้นว่างแล้วก็เออไปดูนี้กัน
อืม
คือ Cité de l'Architecture เนี่ยมันจะเป็นที่ที่ย่อส่วน
อืม
สถาปัตยกรรมสวยๆในฝรั่งเศสเอาไว้ที่นี่หมด
อืม
สมมุติว่ามันอยู่ที่เมืองอื่น
เหมือนเมืองจำลองเหมือนเมืองจำลอง
อ่ะเขาย่อมาให้มันแบบหรือบางชิ้นก็เป็นของจริงนะ
อ่ะ
อ่าหรือบางชิ้นก็จำลองมาว่าเนี่ยเธอเห็นไหมว่า detail ของประตูชัยมันมีหน้าคนคนนี้อยู่
อืม อื
เขาก็ไว้ที่ตรงนี้
ม
มันมีสิ่งหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับนอเทอร์ดามด้วยนะคะ
อ่าคือ
เจนึกเนี่ยออกปะ ไอยอด flèche นอเทอร์ดามอ่ะ
อืมอืม
วันที่มันเป็นไฟไหม้อ่ะ
ค่ะ
มันตกลงมาหมดใช่ปะ
อ่าอ่าอ่า
แต่จริงๆถ้าเราสังเกตจริงๆอ่ะมันจะมีรูปนักบุญอ่ะ
เออเออเออรอบรอบ
รอบๆนักบุญสาวกสาวกหลักมีกี่องค์
มีสิบสองป่ะเออ
สิบสอง ด้านละสี่
อ๋อโอเค
ซึ่งอยู่ที่เอ็น museum นี้แหละ
อ๋อ
แล้วตอนไปดูก็ตกใจว่าเอ้าแต่ถ้าไฟไหม้อ่ะไม่ตกมาพังวะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เรื่องก็คือว่าเขาเคลื่อนย้ายไอ้รูปปั้นสาวกเนี่ยทั้งหมดอ่ะสิบสององค์อ่ะเคลื่อนย้ายมาก่อนเพียงแค่ไม่กี่วันก่อนไฟไหม้
อุ้ยขนลุก บุญบาปเนาะ ตายแล้วบุญบาปเนาะ
ขนลุกมากคือแบบว่า
เออ
ถ้าเกิดเคลื่อนไม่ทันนะก็คือตกมาคือพังหมดแล้วนะ
เออ อ๋อ
และได้ไปรู้มาเรื่องหนึ่ง
เขาเชิญไปกิน supper ด้วยเหรอ
ไม่ใช่
นั่งเรียงเรียงกัน เนี่ยปากคอเนาะ
ก็คือว่า สาวกสิบสององค์เนี่ย คิมูคิดดูเวลาที่เขาทำรูปสาวกอะ
ค่ะ
รู้ได้ไงว่าคนหน้าตาอย่างนั้น
ไม่รู้เดา
เซนต์ปีเตอร์หน้าตายังไงอย่างเงี้ย
ไม่มีใครรู้
เออก็ต้องมาเออเดี๋ยวมี คนนี้ว่างมานั่งเป็นแบบให้หน่อย
เออ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
น่าจะมีเครามั้งแต่จะมี
อยู่รูปหนึ่ง
องค์หนึ่ง ที่มีหน้าตาไม่เหมือนคนอื่น โดยจะใช้หน้าตาของ
architect ป่ะ
architect นั่นแหละคือ
เออ
วิโอเลเลดุก
อ่า อ่า
วิโอเลดุกเนี่ยเป็นคนมาบูรณะช่วงนั้นใช่ไหมช่วงที่เขาจะซ่อมนอเทอร์ดามครั้งใหญ่
ค่ะ เออเออเออ
ก็เลยเอาหน้าตัวเองอ่ะไปใส่ในนักบุญตรงนี้
ใส่เข้าไปในนั้น
และนักบุญตรงนี้คือนักบุญ
ชื่ออะไรเจเนเวียฟหรอไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเซนต์อะไรวะ
ไม่ใช่ฉันเรียกอยู่ตรงนี้ สิบสององค์
มีเซนต์พอล
เออ
เซนต์เอ่อปีเตอร์มีใครอีกอะ
อ่า เซนต์โทมัสเพราะว่าเซนต์โทมัสอุปถัมภ์
อ่า architect
งานช่าง
แบบอ๋อ
เอองานไม้ก็คือ
โอเค โอเค
architect ทั้งหมดอ่ะก็รวมอยู่ด้วยใช่ไหมตอนที่มันอยู่บนยอดอ่ะ
อ่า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  อ่า
ทุกองค์อ่ะจะยืนแล้วก็หันหันหลังให้กับยอด flèche แล้วมองกรุงปารีส
อ่าแต่คนเนี้ยมองเข้า
คนนี้มองเข้า
เออเก๋
แล้วมองเข้าทำท่าเนี้ย หันมองหน้าเข้า Notre Dame คนเดียวเพิ่มการชื่นชมผลงานว่าอืมกูเป็น
อ่า งานของฉันเนี่ยฉันซ่อมกับมือนะเว้ยเออ
กูเป็นคนซ่อมมา
เออเออเก๋เก๋เก๋
เก๋วะ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยอยู่ที่ Cité de l'Architecture นี่แหละ
ก็คือถูกย้ายเป็นทั้งหมดทั้งกองนี้โอเคงั้นฉันต้องไปแล้วแหละ
ถูกต้องค่ะและ น้องหญิงของเราน้องสาวของเราก็ระหว่างที่เดินเดินอยู่ขออนุญาตเมาส์
อ่า อืม อ่าเมาเลย
นักรบมุมนัสเนี่ยขนาด
ก็ไปจิกผู้ชายใช่ไหม เนี่ยกูว่าแล้ว
ฉันว่าไอ้นักรบหายไปไหนอ่ะฉันก็เดินเดินอยู่อ๋อชีไปจิก curator
อ๋อเหรอไปแอล
ชีไปจิกภัณฑารักษ์
แล้วสุดท้ายคือไม่ได้ไม่ได้เรื่องงานนะแต่ได้ตัวอย่างเงี้ยเหรอ
ก็แบบชีไปจิกเขาว่าเลยรู้ปะชีถามเขาว่าเนี่ย ฉันอะมาเที่ยวที่นี่ฉันชอบมากเลยแต่ฉันไม่รู้เรื่องโซนไม่รู้เรื่องประวัติศาสตร์เลยเธอช่วยมาอธิบายฉันไหมฉันได้ยินความปากนะมีหรอนักรบมุมนัสไม่รู้ประวัติศาสตร์ <laughs> มึงได้หรอ
ไม่ไม่รู้เรื่องอะจริงเหรอ ลายเนาะ
เออ
ลายมากเห็นนะขี้อายขี้อายนะ
นี่ นี่ เบื้องหลังของหนังสือเล่นแร่แปรภาพนะคะคือการต้องไปหาข้อมูลจาก
<laughs>
curator
โดยตรง
เอออยากจะ search search Google แล้วบอกว่าเขาเป็นเจ้าของหนังสือเล่มนี้ค่ะ
อ่า <laughs>
เมนูของหวานในวันนี้
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นครัวซองรสอิสปาอองค่ะ
อุ้ยสีสวยมาก
สวยไหม
ใครจำได้จากเทปที่แล้วนะคะที่เราทานอกเป็ดอิสปาอองไอซอสที่มันเป็น
อ่า เอ่อราสเบอร์รี่ลิ้นจี่เอ
เออคราวนี้ก็มาอยู่ในครัวซองแทน
อ ครัวซองก็อันนี้พี่เชื่อมโยงว่าเอ่อ Notre Dame ของแต่ละคนไม่เหมือนกันทุกคนมีความทรงจำกับ Notre Dame ครัวซองพี่ก็มีความทรงจำกับปารีสในแบบของพี่เหมือนกันก็คือ
เออ
พี่หัดทำขนมเพราะขนมรสอิสปาออง
อื
คือมันมันเป็นสิ่งที่ระลึกทำให้เราระลึกถึงความทรงจำที่เรามีประสบการณ์ที่เรามีกับปารีสอะไรอย่างเงี้ย
ม อื
ถ่ายเก่งไหม
ม เก่งมาก
<laughs> ไอเต็ม
บอกแล้วไงเรื่องไม่มีอะไรก็มีจนได้อ่ะ
อาจารย์สุวิมลให้คะแนนไหมคะ
ลองเลยค่ะ
ลองเลยค่ะนะ อันเอ่อครัวซองอิสปาอองนะคะแป้งนะมันก็คือแป้งครัวซองปกติของเรานี่แหละ แต่ว่าไส้ข้างในน่ะพี่ทำเยลลี่รสลิ้นจี่ราสเบอร์รี่นะแล้วต้องเป็นเยลลี่ที่อบโดนความร้อนแล้วไม่ละลายแล้วก็ก่อนที่เราจะม้วนนะคะพี่ทำอุ้ยขอบคุณมากค่ะพี่ทำเอ่อ
อืม กินมุกก่อน
almond paste รสกุหลาบ
อืม
แปะไปตามแป้งครัวซองแล้วพอมันม้วนมันจะอยู่ในทุกชั้น ข้างบนเป็น icing รสกุหลาบค่ะแล้วก็โรยเอ่อราสเบอร์รี่อบแห้ง
บอกแล้วไงสูตรไม่ห่วงเพราะก๊อปมาอีกทีนึง
ถูกถูกสูตรไม่ห่วงค่ะ
พูดเล่นนะเดี๋ยวคนต้องคิดเดี๋ยวคนจะคิดจริงว่าว่าไปก๊อปมาสามารถสั่งทานที่บ้านได้ไหมคะอันนี้
<laughs> เดี๋ยวเออเดี๋ยวเขาคิดจริง สั่งทานที่บ้านได้ค่ะ Delivery ได้ทานที่นี่ก็ได้
อืม อืมอร่อย
ดีปะ แล้วเค็มๆนัวๆเนาะ
ทำไมไม่ชูตัวนี้ตั้งแต่เทปแรก
เอาเหรอ
ขายนี้เลยเนี่ยขายดี หรือว่าหนูเป็นคน get อะไรอย่างงี้ง่ายด้วยมั้ง
หนู get ง่าย แล้วหนูไปปารีสบ่อย
อย่าเอา <laughs> มันไม่เกี่ยวหรอกเพราะไปปารีสกินแต่เป็ด เป็ดแบบเป็ดเป็ดคนจีน
เป็ดเป็ดย่างถูกมิรามาเจอกัน
เป็ด
วันนี้เจอที่ไหนฟาโรส
ตังแฟร์ <laughs> ตังแฟร์เสร็จ
ตั้งแฟนหนักกว่าเดิมอีดอก
อยู่ปารีสฉันไม่กินหรอกนะอาหารปารีสฉันไม่มีเงิน ฉันกินฉันกินโซนจีน
เออเออมันเปลืองตังค์เนาะ เออ
ไม่แล้วเวลาเขามาแล้วมันเป็นแบบ
เออ
จึ๊ก
เออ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 
เรามองแล้วก็แบบ อยากทำปากเงี้ย มันจะมันจะปลิวไหมวะ
<laughs> แรงมาก
วันนี้เห็น ค่ะ
สามรสเหรอคะมา ได้เลยค่ะ
อื ม
อันนี้อีกอีก
อันนี้คือ brioche
อันนี้คือบริออชแบบสอดไส้ เธอลองนึกดูแบบสมัยเราเด็กๆอ่ะ มันจะมีร้านขนมปังที่แบบใส่ไส้แกงกะหรี่ใส่นู่นนี่นั่นใช่ปะอันนี้ฉันทำฉันทำบริออชขายฉันเลยเอามาทำสอดไส้หวาน อ่ะขนมปังเราก็ชอบทายงทาแยมเอาฉันสอดไส้ไว้ให้เลย
โอ้
เก๋ๆแล้วก็เป็นแยมราสเบอร์รี่ที่ฉันทำเอง อันนี้อันนี้สอดไส้เขาเรียกเจียนดูค่า เจียนดูค่าทำจากช็อกโกแลตนมผสมกับถั่วเฮเซลนัทคั่ว รสจะนัวๆเป็นคาราเมลคาราเมลใครกินก็ต้องติดใจค่ะอันนี้ อันสุดท้ายเป็นเอ่อบริออชสอดไส้แอปเปิลผัดกับเครื่องเทศ
อุ้ย น่าลองมาก
เออเหมือนอาหารเช้าฝรั่งเศสอ่ะมันจะไปทางขนมปังหวาน
อืม
เอออันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในพวกอาหารเช้าได้
อ่ะขอชิมอันนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ
อาชิมอ่ะหนูเอาเอาเปรี้ยวเอาเปรี้ยวนำหวานตามแล้วก็สุดท้ายไปที่แบบนัวๆเออ
อันนี้ขอชื่ออีกทีหนึ่ง
อันนี้คือบริออชสอดไส้บริออช coloré บริออชมีสี ได้ไหม
ว้าว
ดีละ
นะฮะแนะนำเลยนะฮะแนะนำอืม
แต่เราก็เป็น
ถ้ามันไม่อร่อยหรือยังไง
ก็ด่าฟาโรส ถ้าอร่อยชมพี่
อาทิ้งท้ายนะคะเดี๋ยวเป็นเกร็ดเล็กๆ basic มากเลยพี่มู
อืม อืม
โนเทอร์ดามโนเทอร์ดามที่เรียกกันอยู่อย่างเงี้ยชื่อโบสถ์อะ
อ่า อ่า
แปลว่าอะไรโนเทอร์
คุณพูด notre แปลว่า our ของเรา
ของพวกเรา
แล้วก็ dame แปลว่าคุณผู้หญิง
ดาม ก็คือสตร
สตรีสุภาพสตรีของเรา
ี ฉะนั้นโนเทอร์ดามถอดเป็นภาษาอังกฤษนะคะก็คือ
our lady
Our Lady สตรีของเรา
ใช
ซึ่งส่ ตรีของเราที่ว่าในทางคาทอลิกก็คือหมายถึง
พระแม่มารี
พระแม่มารีนั่นเองฉะนั้นชื่อโบสถ์นอเทอร์ดามทั้งหลายอ่ะแปลว่าพระแม่มารี
The Virgin Mary อ่า
แล้วค่อยตามด้วย de และโบสถ์ด้วยชื่อเมือง
อ่า ถูกต้อง
นอเทอร์ดามเดอปารี
อ่า
นอเทอร์ดามแห่งกรุงปารีส
อ่า
ถ้าเมืองแครงส์ก็เป็น
Notre-Dame de Reims
เออที่ที่เขาไว้ขึ้น
อ่า ใช้ขึ้นครองราชย์
อืมสมัยก่อน
อ่าเป็นที่ สมัยก่อนของของกษัตริย์ฝรั่งเศสทุกพระองค์ในยุคกลางค่ะ
อืม ขึ้นที่แครงส์หมดเลยเขาเลยต้องสร้างนอเทอร์ดามที่ปารีสไงเพื่อจะมา
ใช่ ใช่เพราะ คานอำนาจกับแครงส์
คานอำนาจกันเออ
เออ ไม่งั้นเดี๋ยว Bishop of Reims แบบสำคัญกว่าเรา
อืม
ไม่ได้
เห็นไหม
เราเป็นสาวปาริเซียน
แต่คนที่ขึ้นครองราชย์ที่นอเทอร์ดามปารีสก็มีคือ
คือใครนโปเลียนปะ
นโปเลียนแต่ก่อนอื่นเลยอย่างแรกวันที่
เออ สิบสี่กรกฎาคม วันชาติ
ภาพยนตร์ และวันฉายหนังนะคะ NotreDameonFire นะคะขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะและขอบคุณนะคะเมซงเบลอค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณพี่มูมากสำหรับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณน้องฟาร์มเหมือนกันค่ะ
อาหาร วันนี้นะคะ แวะมาแล้วก็ทักทายพี่มูกันได้ว่าอ่ะมาจากเที่ยวทิพย์
ค่ะ อ่า
ตอนไหน
ตอนไหน
บอกด้วย จะได้เช็คว่า
ถูก
อ๋อ ดูครบทุกตอนจริงๆ
ถูกดูทุกตอนค่ะ
อ่ะวันนี้นะคะอ่ะด้านหลังเด็กมาแล้วนะคะ
ค่ะเราผู้ใหญ่ต้องรีละฝาก subscribe ช่องด้วยนะคะ
ช่องชื่อ
ชื่อ FAROSE
เออ
เออ
มีหันมาทำว่าชื่ออะไรวะชื่อฟาโรห์และเที่ยวทิปจะกลับมาเดี๋ยวคราวหน้าก็ไปทริปกันที่ประเทศไหนว่ากัน
เอออืม
วันนี้เป็นทริปแบบนอตเทอร์ดาม
อ่า Notre-Dame de Paris
สวัสดีค่ะ ว่านี้เหมือนอะไร พันพันราตรีที่จะมีนึกเธอใคร เคยเข้าห้องน้ำชายครั้งหนึ่งแล้ว
จบ
แล้วแม่บ้านวิ่งมาบอกว่าเธอเธอไปเข้าห้องน้ำนู้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ จริง
เราก็แบบด้วยความที่ชินอะเนาะอยู่ไทยก็เข้าห้องนะแต่ตอนนั้นผมยาวด้วยแหละ
อืมอืมอืม
ผมยาว
อ่าเออเออเออ
ยาวถึงราวนม ก็บอกแม่บ้านแบบว่าไม่เป็นไรฉันโอเค
เออเออเออ
ก็เลยยืนฉี่โชว์แม่บ้านไปเลย
เคยโดนแม่บ้านไล่เหมือนกันที่ลาดูเล่ตรงชองเซลิเซ่มาดามมาดาม
หรอ
vos toilettes sont là-bas บอก
<laughs>
Je suis un garçon je suis un garçon.
ฉันเป็นผู้ชาย
<laughs>